โยเต็มแล้วไหลเต็มแล้วเล่นท่าอื่นต่อไปเอาละ จะโดด ศีรษะเอ้ยสูงหน่อยเดียวเว้ยถือข้างบกมือ เอากล้าเอา ขึ้นมาบกมือ ยังชนอีกอะไรวะ ขึ้นมาบกมือ เลยโยยกมาโยยกมา ไม่เลยลมอย่าเพิ่งมาไม่ลม มันไม่มีลมนะ ชนบวกหมุน ไหลครับ ไหล
เจ้าหน้าที่กำลังเดินออกจำหน่ายแล้วนะครับ พัดลม1ตัวลอตเตอรี่1ใบ รอบนี้นะครับ พัดลมพร้อมลอตเตอรี่1ใบ ออกงวดวันที่16นะครับ พอดีหมดงานประจำปีพอดีวันที่16นะครับ ขอบคุณมากนะครับบรรดา FC ตะกร้อและบรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่สนับสนุนบัตรการกุศลของทางวัดนะเงินทุกบาททุกสตางค์ก็ไม่ได้ไปไหนนะครับไปสร้างพระมหาเจดีย์นะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะ ช่วงนี้เป็นคณะสุดท้าย ศิษย์วัดอินทารามนะครับ ทำการแสดง7ท่าน บัตรการกุศลนะครับช่วยกันอุดหนุนนะครับ คณะสุดท้ายแล้วนะครับคณะสุดท้าย พระเดชพระคุณท่านก็มานั่งประจำการนะครับ
คณะสุดท้ายแล้วนะครับบัตรการกุศลเราขออีก2รอบครับ ไปจบรอบ11รอบเท่ากับเมื่อวานเท่าไหร่นะหลวงพ่อ อ๋อเมื่อวาน13เมื่อวานวันแรก วันเปิดกันขึ้นมาลงเลย อีก15ปีเลยเว้ยอย่าหยุดด้วย11นาทีผ่านแล้วเท่าไหร่แล้ว2เท่าไหร่216 216 11นาที216นาทีละ2ลูก40นาทีก็800ดูที่จะได้เท่าไหร่ ยกมาอันยกมา ศีรษะเรียบร้อย10คะแนนศีรษะ มีทับบกเกือบทั้งชุดเลยเว้ยฮึบไหล ลูกนี้ไว้ ชนคางคนนะเอากลาง เอา ทับบกเกือบทั้งชุดในชุดนี้ ทหารบกทั้งนั้น นี่นะอันนี้ก็ทับบกนี่ไอ้ก็ทับบกเนี่ยอันนี้ใน10แล้วใน10แล้วนี่10โทแล้วมั้ง น้องการ นักเรียนใน10ฮึบมา ยกให้ดีถือไม่ถึงเว้ยตาเอาหน่อยตาเอาหน่อย ขึ้นมาบวก หยกไปหน่อยเว้ย ข้ามป่าไว้6คะแนนครับ ข้ามป่า6คะแนน แต่ฝีไม้ลายมือไม่ต้องห่วงนะ ตัวเล็กพริกขี้หนูเว้ย เอา
เก้าอี้นะครับเก้าอี้ ที่ว่างอยู่นั่งได้เลยนะครับ ถ้าเก้าอี้ไม่พอฝักมือเรียกเจ้าหน้าที่เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ยกเก้าอี้ไปให้นะครับ ฟรีนะครับ
ได้ครับยังได้อีกรอบนี้
รอบที่10รอบที่10 นะครับ
รอบที่ 10แล้วครับ
พัดลมบวกลอตเตอรี่1ใบ
พัดลมตั้งโต๊ะบวกลอตเตอรี่1ใบโอ้โห
40 บาทครับ40 บาท
40 บาทหาที่ไหนได้นะครับมีที่นี่ที่เดียวนะครับวัดม่วงของเรานะครับ ไหลว่าไง ศีรษะยังไม่ลงเลยก้าวเลย เรียบร้อยไหมโอ้โหนิดเดียวเอาเลยอดเอาอดเอาด็อกเตอร์อดเอาเลย มัน อย่าดื้อกับเฮียขอร้องหรือเรียบร้อยไอ้ยังชนอีกว่า เขาอย่าแห่ไว้ลูกนี้ มาที่วะเก่งจริง เอาขึ้นมาบกมือ ศีรษะเข้ามายังชนอีก เฮ้ยอย่าชนนะเว้ย ไหลนะ12คะแนน อย่าชนไปครั้งที่2 ดูข้างหลังเรียบร้อยไหม เอา จับก่อนเลยจับก่อนเลย ดูไอ้ดูลูกเสกเลยใช่ไหม โอ้ดูลูกเสกเลยเว้ยมันชนจังไว้ลูกนี้เว้ยเอาลูกที่ลงคาถาแล้ว เอาฮึบมา ดูข้างหลังว่ายังไง อีก15ดูข้างหลังด็อกเตอร์โอ๊ต เต็มไปเลยโอ้ลูกนี้แม่มันน่าเข้าเว้ย เอาฮึบมา เอาให้ดียกมาเอาโย โย โย ยังชน อันมันดื้อเว้ยมันอย่าดื้อกับเฮียขอร้องอย่าดื้อกับเฮีย เรียบร้อยยังชนอีกเอาแล้วเว้ยเฮ้ย อย่างนี้เสร็จแน่เว้ย อย่างนี้เสร็จแน่ เวลา15นาที15นาทีไม่มีทดเจ็บนะบอกไปก่อน ฮึบมาฮึบศีรษะครับอีก10คะแนน ศีรษะ10คะแนน10คะแนนไหลลึก แชมป์อีก12คะแนนไหล ที่2เอาอีกลูกน้องแดงชึบเรียบร้อย เอาละวะเต็มแล้วจ้าวงมือ มาเอาเลยแล้วลุยเลยลุยข้างวงมือเรียบร้อย ครั้งที่1นะด็อกเตอร์โอ๊ต อยู่ข้างหลัง มายกมาฮึบมา หน้าเท้ามา ฮึบโย น้องอัน น้องโย น้องแชมป์ อีก10คะแนนเอาละวะมาแชมป์เอาน้องโย น้องอ้ำ น้องโย ชนกันเว้ยเอาเว้ยเอาการเอาการถึกมือมั่งละกันนะโอ้โห เฮ้ยหลุดมาได้ยังไงวะ เอาฮึบมาเรียบร้อยชนอีกแล้ว เนี่ยน้องการ ดร.โอ๊ตให้ดร.โอ๊ตข้างวงมือ12คะแนนครับ มือเต็มกันขึ้นไม้บกมืออีก15โอ้โหมันนิ่มจริงๆว่ะ
บัตรอยู่นะครับ รอบที่10เป็นพัดลมกับลอตเตอรี่1ใบนะครับ40 บาทนะครับ เดินจำหน่ายอยู่นะครับคุณหมึกกับคุณเบียร์40 บาทนะครับพัดลมพร้อมลอตเตอรี่1ใบขอบพระคุณนะครับบรรดา FC ตะกร้อแล้วก็บรรดาพ่อค้าแม่ค้านะครับช่วยกันสนับสนุนบัตรการกุศล เงินทุกบาททุกสตางค์ก็ไปสร้างพระมหาเจดีย์นะครับ
ตี30คะแนนครับตอนนี้400แล้ว19 นาทีผ่านแล้วเฮ้ยจะ20 นาทีแล้วเร็วเฮ้ย ไม่ได้500เดี๋ยวครึ่งหลังเหนื่อยนะเว้ย ครึ่งหลังเหนื่อย ลูกข้างหลังต้องมาแล้วลูกข้างหลังต้องมาแล้วข้างวงมือ ยกมายกมาข้างวงมือ12คะแนน ครั้งที่2ด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์ออสยกมา ฮึบโอ้โหไก่เปี้ยงกระบาลเหมือนกันโอ้โห
เรียบร้อยครับรอบที่10บัตรการกุศล จำหน่ายหมดไปแล้ว
รอบที่10 นะครับ
เดี๋ยวให้เสี่ยงโชคนะครับ หมายเลขที่ออกรอบที่10เลข2ตัว ท่านใดซื้อไว้นะครับเลข2ตัว หมายเลข29หมายเลข29รอบที่10นะครับหมายเลข29นะครับ ท่านใดซื้อไว้นะครับท่านใดซื้อไว้ยกมือเลยนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เราเอา ของรางวัลไปส่งให้เลยหมายเลข29นะครับบัตรการกุศลรอบที่10นะครับรอบ11เดี๋ยวกำลังจำหน่ายนะครับรอบ11หาท่านผู้โชคดีอยู่นะก่อนครับรอบที่10หมายเลข29นะครับ